คำถามคือมันคืออะไรเนาะมันคือตั้งราบแล้วก็หมุนนั่นเองครัชมาดิคุช คือการที่เราทำบนพื้นราบอ่ะมันได้ทีละทาง ทีละตั้งท่าถ้าตั้งท่าก็ตัดเอฟใช่ปะก็เหลือหุ้มกระดุช พอมาแนวราบ ก็หมุนกลิ้ง ได้ทีละครั้งเห็นไหมครับ แล้วพอมากระโดชก็ได้ทีละครั้งได้อะไรครับแนวดิ่งเห็นไหมฮะ แต่ถ้าขึ้นต้นไม้อ่ะแล้วไปตามกิ่งก้านสาขาของมันน่ะ เหลือทางเดียวคือเอาหัวลงก็คือปีนลงนั่นเองโดยเอาหัวลงมาแล้วก็เอาเท้าชี้ซึ่งยังไงก็มีคนทำได้แต่ไม่ใช่เจียนแน่และใครทำได้ก็คือให้ระวังด้วยว่าอย่าให้ปลอดภัยที่สุดให้อันตรายที่สุดก็พอฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกันฝากไว้ให้เราไม่เข้าใจกันคือมันได้ทุกทางนั่นเองครับการปีนต้นไม้โหนบาร์ก็ได้ลองไปโหนดูว่ามันจะเป็นยังไงโอเคไหมครับสวัสดีครับฝากไว้เกิดความรู้สึกร่วมกันฝากไว้ให้เราไม่เข้าใจกันฝากเอาไว้ให้เราไม่ต้องปฏิบัติมาทั้งทางตรงและทางอ้อมมันน่าเบื่อต้องท่องสวดมนต์นี่แหละ มาดิคุช ปฏิสัมพันธ์จะได้ร่วมกันหรือไม่ร่วมกันก็แล้วแต่มาดิคุชเห็นไหมโมยิบเลย